สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นางรุ่งทองสมบัติเจริญนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมพิจารณาบำเหน็จความชอบกรณีพิเศษให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติด ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนางจารุณีเขมรังสีแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน และในวันเดียวกันสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมส่งเสริมสิทธิหน้าที่แรงงานนอกระบบผู้สูงอายุสู่เส้นทางใหม่หลังวัย หกสิบ ปี เพื่อให้แรงงานนอกระบบกลุ่มผู้สูงอายุได้พัฒนาตนเองในการดูแลปกป้องคุ้มครองสิทธิมีการเรียนรู้ตามความเหมาะสมของช่วงวัย ณ อาคารศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลพลับพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีนางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นางสุมาลีไลชิมนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ณ บริเวณโรงอาหารศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด เข้าร่วมโครงการกระทรวงแรงงานร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยให้ใสสะอาดปราศจากการทุจริตผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน เวลา สิบนาฬิกานางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบการ แรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์โรงแรมเลิศธานี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร่วมงานมอบสิ่งของพระราชทานแก่ประชาชนผู้ประสบวาตภัย ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านสะ ตำบลบ้านสะ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธาน วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุกัลยา แก้วสมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานให้การต้อนรับนายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานเนื่องในโอกาสเดินทางมาตรวจราชการติดตามการปฏิบัติต่อแรงงานต่างด้าวในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี และประสานการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานตามมาตรา หกสิบสี่ แห่งพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ณ ห้องประชุมสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุพรรณบุรี และตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการบริษัทนาเฮียชัยจำกัดอำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ดำเนินการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับเจ้าหน้าที่ตามคำสั่งศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของพวกเราด้วยนะคะ กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน